สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ช่องบ้านสบายสไตล์ Think และช่อง
บอกต่อเรื่องบ้านจ้า
อ่าวันนี้เราสองคนนะคะมา battle กันค่ะ ระหว่างสองช่อง YouTube นะคะ วันนี้เราจะมากันในคอนเซปต์ที่ว่า
บ้านเท่ากับคาเฟ่
นั่นไงนะคะ วันนี้เราสองคนจะพามาชมบ้าน renovate นะคะ โซนรังสิตอีกหนึ่งหลังค่ะ ที่เรามีธีมกันตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าอยากจะทำบ้านหลังนี้เอาใจวัยรุ่นนะคะ แล้วให้เข้ากับสไตล์คาเฟ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ ว้าว หมู่บ้านพฤกษา หกสิบหก ค่ะ เป็นพิกัดที่อยู่ใกล้กับตลาดไทยแล้วก็นิคมนวนครนะคะ หลังนี้นะเป็นบ้านรีโนเวทนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่อาศัยเฉยๆนะคะ แต่โครงสร้างบ้านจริงๆโดยรวมด้านในอ่ะอยู่ในสภาพค่อนข้างดีนะคะ ก็เหลือแค่เราเอาไอเดียมาใส่แล้วก็ใช้สีสันให้มันสะดุดตาสะดุดใจให้เหมาะกับธีมที่เราวางกันไว้ตั้งแต่แรกค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าบ้านเท่ากับคาเฟ่
ถูกต้องบ้านเท่ากับคาเฟ่เราต้องมาดูตั้งแต่ข้างหน้าเลย
เข้าไปเลย
ทำไมบ้านเท่ากับคาเฟ่คือเราสามารถจะโพสต์ถ่ายรูปได้ตลอด <laughs> อ่านี่นะคะก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยก็จะเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าเราด้วยคอนเซ็ปต์ตั้งแต่แรกเราอยากให้บ้านหลังนี้เอาใจวัยรุ่น และเราไม่ต้องการให้บ้านหลังนี้มีทรงหรือสไตล์ไม่เหมือนคนอื่นนะคะก็เลย
อืมมันดูแตกต่างจากหลังอื่นที่เข้ามานะคะ
อ่ามันดูแตกต่างก็รับรองว่าถ้าสไตล์นี้นะคะขับเข้ามาในหมู่บ้านไม่มีหลังไหนมีหลังนี้หลังเดียว
อันนี้ก็อิงมาจากคาเฟ่เหมือนกันใช่ไหมคะ
คาเฟ่ถูกต้องอิงมาจากร้านชานชาลา twenty-two คาเฟ่ค่ะ
<laughs>
ตรงนี้นะคะก็จะแอบใส่กล่อง mail box เอาไว้นะคะ บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสองสองหก ค่ะ ประตูนะคะตัวนี้
อันนี้เป็นออโต้เหรอ
เป็น auto auto มือ เขาเรียก auto มือค่ะ
ออโต้มือ
ตัวนี้นะคะด้วยการใช้สอยจริงๆ หลักหลักหลักของการ renovate บ้านหลังนี้เนาะพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานจริงๆด้วยนะคะ จริงๆแล้วอันเนี้ยประตูเดิมมันอยู่ด้านในอยู่ด้านในนี่นี่นี่รั้วจริงๆอะค่ะ
หมายถึงอยู่
มันจะอยู่แค่อ่าอยู่ด้านในถูกต้อง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็เราก็มองว่าจริงๆ คนที่อยู่อาศัยแถวเนี้ยก็มีทั้งรถรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งและรถกระบะนั้น
ก็ขยายพื้นที่ได้นิดนึง
อ่าเราก็ขยับออกไปข้างนอก เพื่อให้รถกระบะสามารถจอดได้ในบ้านตัวเองนะคะ การเลือกกระเบื้อง การเลือกกระเบื้อง
อันนี้คือในส่วนโรงจอดรถใช่ไหมคะ
ถูก
กระเบื้องก็คือยังต้องมี
คือพี่มองว่าการที่เราจะ renovate บ้านนะ เราใส่อะไรเข้าไปเนี่ยมันควรจะมีความ match กัน จอดรถได้หนึ่งคันพอดี อันนี้นะคะ สเปคตัวนี้จอดรถได้หนึ่งคัน ก็ใส่โคมไฟเก๋ๆให้ มีห้องเก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แต่ว่าอันนี้ปัจจุบันพี่ก็เก็บสีไว้ให้ก่อนนะคะ เพื่อเผื่อใครที่มาซื้อหลังนี้ก็จะเวลาจะซ่อมงานซ่อมสีก็จะได้สะดวกนะคะ
เก็บพวกทำความสะอาดบ้านได้ไม่เกะกะในบ้านด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนค่ะพี่ติ๊งสวยมากเลย
ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ด้วยความที่พี่อยากใส่คำว่า lighting กับหลังนี้เยอะๆ มีวันหนึ่งมา แล้วพี่มีความรู้สึกว่าบ้านมันมืดไปหน่อย ก็เลยจัด lighting เลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งหมด สี่ ตัวค่ะ
อ๋อบ้านฝั่งนี้ก็ม
ไม่รวมค่าติดตั้งข้างบนด้วยมีข้างบนด้วย
ี
ดังนั้นบ้านหลังนี้ถ้ากลางคืนแล้วเปิดไฟนะ จัดจ้านในย่านนี้เฮ้ยหิวแสงคือท้องร้อง
หิวแสง อันนี้มีความ แสงและเงา
แสงตัวนี้เนี่ยน้องที่เป็น ที ซี Lighting บอกว่าแสงคมและสวยมากอันนี้ประตูเราตัวนี้นะเปลี่ยนให้ใหม่
แต่เรา
เพราะว่าเดิมเนี่ยของพฤกษามันเป็นเฟรมที่เขาสั่งผลิต แล้วมันมีอุปกรณ์บางตัวที่มันใช้ไม่ได้ ตัวนี้เราก็เลยให้ช่างมาเปลี่ยนให้ใหม่
แท้แด
แต่แล้ว
แต่เข้ามาอยู่ในบ้านกันแล้ว
<laughs> เห็นไหมหลังนี้นะคะก็คุมโทนทุกอย่างในการที่ตั้งใจเรื่องของสีไม่ทาสีเดียวนะคะ สไตล์พี่ไม่เคยทาสีเดียว <laughs> อันนี้เบาๆแค่สองสี ก็จะเป็นสีออกครีมครีมก็พี่ติ๊งก็จัด prop เอาไว้ให้เพื่อให้ดูว่าเวลาเราการวางเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ space
อืม
เรื่องของบ้านหลังนี้จะประมาณไหน อันนี้คือส่วนด้านหน้าที่มันเป็น living room ค่ะ
กว้างอยู่นะคะนี่ตั้งทีวีได้
อ่าบ้านหลังนี้หน้ากว้าง หก เมตร ช่องนี้ก็อยู่ประมาณสักสามเมตร
เมตร
เป็น space ปกตินะคะ หลังนี้นะถ้าลูกค้าซื้อนะคะ ก็แนะนำเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็เห็นเป็นไอเดียดีกว่าว่าถ้ามันเอามาซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบสีขาวหรือสีเทา แล้วก็เป็นในส่วนของไม้ก็จะทำให้บ้านหลังนี้
คุมโทนมากยิ่งขึ้น
สวยมากยิ่งขึ้นใช่ค่ะ ก็จะเอาใจวัยรุ่นเลยประมาณนี้นะคะ นี่
เฟอร์นิเจอร์ตัวอย่างนะครับ
เฟอร์นิเจอร์ตัวอย่างนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะคะ มุมนี้นะคะก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ มุมนี้พี่จะบอกนิดนึงว่าด้วยไฟนะ ตัวนี้ไฟมันจะน้อยนิดนึงนะคะพอไฟมันน้อยนิดนึงพี่ติ๊งก็เลยทำให้เพิ่มให้ทำฝ้าเป็นไฟซ่อนเพิ่มแต่เดี๋ยวนะคะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะให้ช่างมาเพิ่มเป็นดาวไลท์อีกให้อีกสองจุดนะคะเพราะรู้สึกว่าในบ้านอาจจะแบบมืดไปนิดนึงแสงจะน้อยไปนิดนึงนะคะ เราก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มให้ตรงนี้ไง
feel ตรงนี้ก็คือคาเฟ่จ๋าเลยค่ะคาเฟ่จ๋าเลยใช่ค่ะ
อ่าจุดนี้ก็คาเฟ่จ๋าเลยคาเฟ่จ๋าเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนทำธุรกิจออนไลน์เยอะไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยค่ะด้วยความที่ผนังมันหลายสีอะค่ะตรงนี้เป็นสีเข้มหน่อยแต่ว่าฝั่งนี้ก็คือเป็นสีอ่อนหน่อยเราก็ปรับเปลี่ยนได้มันไม่ซ้ำลูกค้าดูก็รู้สึกไม่จำเจ
เรา ใช่ จริง อ่า อ่อนหน่อย อ่า ใช่ อ่าเราก็แค่รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดงั้นเราก็พี่ก็แค่เอาเอาความเป็นตัวเองใส่เข้าไปว่า
ปรับ mood and tone
ใช่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นพี่พี่ก็จะมีความเบื่ออะไรที่มันเหมือนเหมือนเดิมก็
หันไปก็ขาวหันไปก็ขาว
ถูกก็เลยหลังนี้มันก็ออกมาเป็นสไตล์ตัวเองใส่เข้าไปนะคะก็อย่างที่บอกว่าผู้หญิงก็สามารถรีโนเวทบ้านได้
นั่นแน่
เป็นไงกาแฟเหมาะกับคนชอบทำกับข้าวไหม
ชอบชอบมากเลยมีหูดูดควันเรียบร้อยเลยค่ะ
อ่าตัวนี้นะคะอย่างที่บอกที่รู้สึกว่าคนที่ซื้อบ้านในทรงนี้ต้องเป็นคนที่อยากจะใช้ประโยชน์จริงๆใช่
ใช้สอยได้ทุกจุด
เราก็เลยเน้นในการทำครัวตัวนี้ครัวประมาณหกเมตรนะคะครัวประมาณหกเมตรทุกอย่างที่ใช้ใช้วัสดุเกรดระดับ
หกเมตร
B บวกบวกไม่อยากพูดว่า A เพราะมันไม่ได้ถึง A แบบนั้นแต่ว่าเราเลือกสรรแล้วนะคะในเรื่องของสีแบบกระเบื้องเคาน์เตอร์ทุกสเปคก็คือเลือกจัดสรรว่าทุกอย่างมันลงตัวเข้ากันได้ดีเอ่อกระเบื้องตัวนี้จากโฮมโปรค่ะนะคะสีนี้จากโฮมโปรนะทั้งหมดเลยแต่จริงๆจุดนี้นะพี่แอบมองว่านี่ถ้าใส่มูลี่สีไม้นะสวยเลย บ้านหลังนี้สภาพโดยรวมตอนแรกอะดีนะคะแต่มีปัญหาในเรื่องของระบบท่อน้ำซึ่งมันเหมือนอารมณ์เหมือนเท่าที่เช็คก็คือเหมือนมีท่อแตกอะค่ะเจ้าของบ้านเดิมเขามีการตัดต่อท่อแล้วก็มีการเดินรอยห้องน้ำเอาไว้ตรงนี้ก็คือเดิมมันจะมีท่อเดินท่อลอยเป็นสีฟ้าหมดเลยอันเราก็รื้อกระเบื้องเดิมออกนะคะแล้วก็ก่อเบิ้ลผนังขึ้นมาแล้วก็ออกแบบให้มันเนี่ยค่ะตรงเนี้ยหมดเลยก็คืออาจจะวางอะไรได้นิดหน่อยนะแต่ว่าพี่ว่ามันก็ถูกออกแบบไว้ให้ผสมกลมกลืนแล้วไม่ดูน่าเกลียด
หมายถึงว่ามันมีท่อโผล่ออกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ด้วยโครงสร้างเดิมของพฤกษาค่ะเป็นผนัง precast เราก็เลยให้ช่างก่อเปิ้ลแล้วก็ปิดอ่ะใช่แล้วก็ออกแบบออกมาให้พี่ว่ามันก็ดูกลมกลืนสวยงามพอมันมาขาวดำปุ๊บอ
โบกทับ
c เซสซอรี่ทั้งห้องก็เลยกลายเป็นสีดำ
ที่เป็นสีดำมันแพงกว่าสีขาวไหม
แพงกว่าก็คือไม่รู้ล่ะลุคแรกคือสวยเลยอยู่ไปก็ต้องดูแลรักษาให้ดี
เดินได้เต็มเท้ามาก
ไม่มีออดแอดเลยที่นี่ไม่มีออดแอด
เต็มเท้าเลย
ชั้นบนนะคะพื้นก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้เป็น texture ไม้ผิวสัมผัสผิวหน้าอารมณ์ไม้แต่ว่าผิวสัมผัสไม่ได้ถึงอารมณ์ไม้มันจะไม่เหมือนกับตัว เอส พี ซี นะคะอย่างบ้านหลังอื่นบ้านหลังก่อนหน้านี้แต่พี่มองถึงเรื่องของการใช้งานจริงๆนะคะเพราะว่าตัวนี้ถ้าแบบลูกค้ามีลูกอะไรเงี้ยลากไปลากมาอะไรเงี้ยมันก็คือพื้นมันเป็นกระเบื้อง
อันนี้ไม่ลื่นนะพี่ติ๊ง
ไม่ลื่นไม่ลื่นหน้าเขาจะสักนิดนึงไม่ลื่นแล้วแต่ก็ไม่ได้สักหน้าหน้ามันนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ลื่นตัวนี้ก็ไปสรรหามาได้ในราคาที่ดีแล้วก็สีสวยด้วย
บันไดเป็นสีดำมาแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ ไล่มาเลยมันก็เข้ากับผนังตัวบ้านสีนี้ทำให้บ้านดูโปร่งนะ อ่าซ้ายมือตัวนี้ก็จะมีสองห้องนอนนะคะด้านข้างขนาดเท่ากันไม่ต้องแย่งกันเก้าตารางเมตร
หมายถึงห้องนี้กับห้องนู้นเท่ากันเด๊ะ
ถูกต้องอ่าเหมาะสำหรับห้องนี้เอาไว้ทำอะไรให้ลูกก็ได้ค่ะลูกหนึ่งคนลูกสองคนก็อีกห้องหนึ่งลูกหนึ่งคนห้องนี้อีกห้องเป็นห้องพระห้องแต่งตัวแล้วแต่ลูกค้าสะดวกก็ขนาดประมาณนี้นะคะสามคูณสองจุดห้าประมาณนี้แหละเอ่อไซส์เตียงขนาด สามจุดห้า เข้าได้ไป
ถ้าไม่ใช่ห้องนอนก็เป็นห้องทำงานได้เนาะ
ห้องทำงานห้องแต่งตัวห้องเก็บเสื้อผ้าห้องเก็บสมบัติ
ห้องสำหรับคนบ้าสมบัติ
ก็เนี่ยค่ะทุกอย่างก็พี่ก็ออกแบบเอาไว้อันนี้อันนี้ออกแบบด้วยความไม่ตั้งใจเพราะเลือกกระเบื้องผิด <laughs> ถามอีกสิว่าจำกระเบื้องลายเดิมคืออะไรจำไม่ได้คือเราอะตั้งใจอยู่แล้วว่าแผงเนี้ยเราจะให้ต่างเดินขึ้นมาจากข้างบนก็จะเห็นแผงนี้ก่อนอ่ะเราก็คิดว่าเราจะต้องการแผงเนี้ยให้ไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว
เห็นก่อนเลย
นะคะก็กลายมาเป็นสีนี้กระจกกลมๆ
อืม
แล้วก็สุขภัณฑ์ตัวนี้ข้างบนเราก็จะใช้แบบเนี้ย accessory ในการใช้ห้องน้ำชั้นบนพี่จะใช้ของที่เกรดดีเอ่อซักสุขภัณฑ์เดี๋ยวพี่ใช้อเมริกันอยู่แล้วแต่ว่าพวกเอ่ออุปกรณ์เนี้ยค่ะก็จะใช้แบบเกรดระดับเกือบเกือบพันนะคะประตูตัวนี้เอ่อประตูห้องน้ำนี้พี่ก็เปลี่ยนให้นะคะเพราะว่าเดิมก็ไม่สวยแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเขาใช้มาหนักแล้วเราก็เปลี่ยนให้หนึ่งบาท
เป็นสีแดง Master bedroom เคาะประตูด้วย
อ่า master bedroom ค่ะอ่าห้องก็จะอยู่ประมาณอันนี้ก็จะเป็นไซส์ทาวน์โฮมปกตินะประมาณสิบสองตารางเมตรคร่าวๆห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ
คร่าวๆคือติดแอร์ตรงนี้ได้
ใช่ติดแอร์มุมนี้นี่เขาทำมาให้แล้วติดแอร์มุมนี้เลยที่นอนอยู่มุมนี้
อืม
นะคะก็หันหัวไปทางโน้น
ไฟสองดวง
พอเพราะว่าตัวนี้พี่ติ๊งเปลี่ยนให้ใหม่แต่ตัวเนี้ยพี่ไม่ใช้สี warm white นะคะ ด้วย
Warm light
warm warm light เออ warm light คือสีเหลืองตัวนี้ใช้ daylight เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วมันใช้สีเหลืองแล้วมันร้อนอ่าแต่จริงๆถ้าในเรื่องของถ้าเราจะเป็นขายงานอ่ะจริงๆมันต้องใส่สีเหลืองแหละแต่เราเน้นการอยู่อาศัยจริงเราก็เลยใช้เป็นสีขาวแทน
ร้อนนะร้อน สีมันไม่เหมือนกัน
อ่าสีไม่เหมือนกันเห็นไหมก็ทำเป็นหัวนอนไว้ให้แล้ว
อ่า
อ่าพื้นผนังด้านด้านข้างก็จะสีเดียวคล้ายๆกันกับพื้นพื้นไม้เราแล้วก็มาตัดที่ตัวนี้อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าเรื่องนี้ก็ดีอย่างนะบางทีถ้าจะซื้อเตียงก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหัวหัวเตียงด้วยนะแล้วเราก็แต่งเป็นเป็นอะไรเป็นกรอบรูปเออก็ได้
อืม อ๋อเราก็แต่ง เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นเห็นอยู่
นี่ไงก็เหตุผลว่าถ้าลูกค้าแบบงบน้อยก็ใช้นี่แหละเป็นประโยชน์ก็ทำให้บ้านเราดูเก๋ไก๋ได้แล้วมุมนี้ก็ติดผ้าม่านซะหน่อยนึงเพราะแสงมันจะเข้านี่เยอะ
อันนี้ก็ติด
จริงๆข้อดีบ้านหลังนี้ดีนะกระจกหน้าต่างมันน้อยทำอะไรคะกระแป
ตากลมค่ะ ดี
เขาคงจะถามว่าออกไปทำอะไรครับ ก็เนี่ยค่ะหลังคาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะโชว์ต้นไม้น้อยๆของเรา
เพิ่งสังเกตเห็นไฟบนเพดาน
คืออันเนี้ยพี่เอามาตัดสินใจเปลี่ยนใส่ตอนวินาทีสุดท้ายของการเซตบ้านเสร็จแล้วไปเห็นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันเข้ากันกับบ้าน
มันเข้ากว่า
แล้วก็เลยเอาอันอันก่อนหน้านี้ไปไว้ตรงโรงจอดรถแล้วก็ซื้ออันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็เลือกที่จะใช้หลอดไฟสีตัวนี้สีก็เลยดูสวยขึ้นอ่าดูแบบว่าเข้ากันไปหมดเลยเห็นปะ
อ๋อ warm light อะค่ะ สวยสวยกว่า
อืมบ้านก็ดูสวยขึ้นแต่ว่านิดนึงค่ะอาจจะอาจจะแอบดูร้อนนิดนึงก็เอ่อพี่ว่ามันก็อยู่ที่พอหลังจากนั้นไปแล้วก็อยู่ที่คนอยู่อาศัย จะมาปรับเปลี่ยนยังไงแต่ว่าถ้าถ้าให้เลือกอะสีนี้สวย
ปรับเปลี่ยนได้ แล้วเดี๋ยววันนี้กาแฟจะมาถาม คิว แอนด์ เอ พี่ติ๊งสักหน่อย
อืม
ในเรื่องที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้นี่แหละฮะ
มา
มาเลยพร้อม
มาเจ๊พร้อม
สมมติว่าอยากได้หลังนี้
อ่า อืม
กาแฟเนี่ยต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่พี่ติ๊ง
เอ่อคนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ควรจะมีรายได้เหลือๆประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้า
อืมประมาณ สองหมื่น นิดๆถึง สองหมื่นห้าพัน
อ่ะสมมุติมีผ่อนโทรศัพท์สักเครื่องอ่ะ
อ่าอย่างเงี้ยกำลังดีเลยอายุงานต้องครบหนึ่งปี
อายุงานครบหนึ่งปี
อืม
เครดิตดี
อ่าเครดิตดีแบ็คลิสถ้ามีก็ต้องปิดมาแล้วเกินหนึ่งปี
หนึ่งปี
อืมก็จะกู้หลังนี้ได้สบายๆค่ะ
หมู่บ้านอะไรขออีกรอบ
พฤกษาหกสิบหกตลาดไทยนิคมนวนครคลองหลวงคลองหนึ่งอ่ายาวอ่ะพูดคลุมหมดแล้วใครอยู่พิกัดนี้ก็มาได้เลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่ราคา
ราคาไม่ต้องกระซิบหรอกหลังเนี้ยราคาก็อยู่ตามสเปคของการทำบ้าน
ราคา สองล้านหนึ่ง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
สองล้านหนึ่งนี่ฉันก็รวยสิคะไม่ถึงค่ะหลังนี้ราคาแค่หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
หนึ่งล้านเก้าแสนถ้วน
อ่า ใช่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทถ้วนนะคะค่าโอนอากรคนละครึ่งภาษีเจ้าของบ้านจ่ายนะคะทุกอย่างค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่มันมีเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องการทำดำเนินสินเชื่อที่เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับทางแบงก์อะค่ะผู้ซื้อก็เป็นคนชำระเดี๋ยวค่อยมา list กันเล็กๆน้อยๆอีกทีหนึ่ง
ผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่ติ๊ง
ลูกค้าอายุมันสามสิบเนาะก็ผ่อนประมาณไม่เกินหมื่นค่ะ
ไม่เกินหมื่น
ก็ตีไปล้านละห้าพันก็
ล้านละห้า
คร่าวๆก็ประมาณสักหมื่นหนึ่งก็พี่ถึงบอกว่าลูกค้าควรจะมีรายได้ควรจะถึง สองหมื่นห้าพัน เพราะไม่งั้นก็จะลำบากนิดนึงกับการแบบกับการผ่อนเนาะไม่อยากให้ลูกค้าลำบาก
อืม จะเหนื่อยตัวเอง
ใช่อย่างราคาบ้านเนี่ยก็เป็นไปตามสเปคของการทำบ้านเนาะงั้นหลังนี้พี่ตั้งใจในการทำงานใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แพงนะ
พี่ติ๊งดูเองทั้งหมดเลยไหมคะว่าเลือกอะไร
ใช่ใช่ ใช่
สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เอาความชอบของตัวเองก่อนคือพี่มีความรู้สึกว่าถ้าคนที่มาอยู่บ้านหลังเนี้ยต้องอยู่อาศัยจริงๆงั้นเราก็เอาใจตัวเราถ้าเราอยู่บ้านหลังเนี้ยเราจะทำบ้านหลังนี้ยังไงเออ
อืมก็คือสร้างมาเพื่ออยู่อาศัยจริง
ถูกถูกแล้วให้ลูกค้าได้ซื้อเราได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยจริงๆวัสดุที่ได้ใช้ก็คือใช้ของดีในเกรดหนึ่งเลยใครซื้อบ้านกับเราก็สบายใจได้
ๆใช้ประโยชน์ครบทุกส่วน ถ้าชอบก็ติดต่อได้ที่พี่ติ๊งเลยนะฮะ
อ่าในช่องของพี่ติงใช่ไหมบ้านสบายสไตล์ติงและช่องของ
บอกต่อเรื่องบ้าน
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสอง พูดมาเลย
เก้าหกสองสองสี่เก้าหนึ่ง
ใช่เบอร์นี้เลยฮะ
อ่านะคะอันนั้นก็เบอร์ของช่องบูมบอกต่อนะคะเบอร์ช่องของพี่ติงก็คือเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สาม หก สี่ค่ะของช่องพวกเราก็จะมีในแบบที่เป็นลูกค้าฝากขายนะคะก็จะเป็นบ้านที่แบบเราเลือกแล้วว่าสมควรกับการรีวิวนะคะหรือบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นลักษณะของการที่รับบ้านเข้ามาแล้วอาจจะซื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มารีโนเวทเพื่อขายต่อนะคะก็จะมีสองแบบนั้นก็ใครที่ติดตามชมผลงานของพวกเรานะคะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ใครเห็นคลิป YouTube เฟซ Facebook อะไรก็แล้วแต่ก็ช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยบ๊ายบาย